สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูไดโนเสาร์ออกไข่ของเรานะครับวันนี้รวมไดโนเสาร์ออกไข่ของเรามีตัวอะไรบ้างครับนี่ไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ออกไข่ได้นะครับเดี๋ยวเราเปิดก่อนเลย นี่เปิดตรงท้ายตรงท้ายเลยนะครับอ้าว เดี๋ยวใส่ไข่มันไปนะครับ ไข่มันคือนี่นี่คือพันธุ์ของมันตัวนี้เอาใส่ใส่ ใส่ เอาใส่เอาออกครับนี่ตัวนี้ออก ไข่แล้วออกไข่แล้วนี่ เอาออกดีไหมครับ นี่ อ้าวมีอะไรอีกครับไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ ก็ออกไข่ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ ให้มันร้องนะ อ้าวเปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลย เดี๋ยวมาเริ่มใส่ไข่กันนะครับหนึ่งสอง โอ้ ตัวนี้ต้องเดินถึงจะออกกันเนี่ย ตัวนี้ เอ้าร่วงออกมาหมดเลย อ้าวนี่ก็ออกไปแล้วนะครับเนี่ยมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ อ้าวขอยามตัวนั้นเลย อ้าวขโมยไข่มันมาใส่กันครับอ้าว เดี๋ยวเปิดก่อน เอาใส่ไข่นะครับใส่ไข่ไป สองสาม เอาจะออกไหมเนี่ยเอา ออกไหม ออกไหม เอ้าไข่ไม่ออกครับตัวนี้ โอ้มันไม่ออกครับไข่มันออกเปล่าครับ เอ้าร่วงลงมาแล้วหนึ่งฟองอ้าว อ้าวสองฟองนะครับ อ้าวร่วงอีกไหมครับ ร่วงอีกไหมเหลืออีกฟองหนึ่ง เอา ครบแล้ว มีเนี่ยเสายักษ์ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ก็ออกไข่ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ เอาเปิดทีนี้ครับ โอ้ ตัวนี้ร้องครับร้องเอา หัวทิ่มไปเลยอ้าวเนี่ย เดี๋ยวเรามาใส่ไข่มันก่อนนะครับ ไข่ตัวนี้นี่มีไข่ลูกใหญ่นะครับสี่ฟองหนึ่งสองเอาล่วงไปแล้วหนึ่งสอง สาม อ้าวมีอยู่สี่ครับมีอยู่สี่เดี๋ยวใส่ไม้ก่อนเอาไปดิครับ ปิดอ้าวโอ้ไข่ว่า อ้าวหนึ่งฟองอ้าว ไข่แล้ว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  อ้าวอ้าวอ้าว ไข่แล้วไข่แล้ว อ้าว เอาออกไปอีกลูกหนึ่งนะครับสองครับ เอา นี่ เอา ออกมาสองฟองแล้วครับ เอา อ้าวนี่อ้าวสามแล้วอ้าวนี่ไดโนเสาร์ออกไข่ของเราครับมีสี่ตัวครับ เอาหางหลุดไปแล้วอ้าว ติดก่อนอ้าวนี่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย